สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันยามเช้าวันนี้ที่สวนครูตั๊บ สวนเกษตรผสมผสานนะครับ พามาดูที่สระนะครับในสวน อันนี้ก็คือ เราได้เอาผักตบชวาออกหมดแล้ว ก็เป็นครั้งที่3นะครับสำหรับการเอาผักตบลงไปเพื่อบำบัดนะครับ รอบนี้ก็เอาขึ้นครั้งที่3นะครับ เพื่อที่จะ บำรุงนะครับดิน เห็นไหมครับ กอง ผักตบ ให้ไปอยู่ด้านหลังหมดเลย เพราะว่า ดินด้านหลังนี้ คุณภาพดินไม่ดีนะครับ ดินเหนียวเลยนะครับ ดินเหนียวเพราะว่า ดินที่เอามาถม ขอบบ่อนี้ขุด เป็นดินเหนียวนะครับ ลึก4เมตร เกือบ5เมตร ก็ ที่ทำแบบนี้ก็หนึ่งก็คือบำบัดน้ำเพราะว่าแต่ก่อนน้ำเรา สีเหลืองเลยนะครับ สีเหลืองเลย เอาผักตบมาลงเพื่อที่จะบำบัด แล้วก็ ให้เป็นที่อยู่ของปลานะครับ ที่อยู่ของปลา แล้วก็เอาขึ้นมา เป็นปุ๋ยหมัก ซึ่ง ก็ใช้ได้ผลนี่นะครับ ดินโซนนี้ ตอนที่เราเอาขึ้นก็จะกองเป็นภูเขาเหมือนแบบนั้นเลยนะครับ ตอนนี้สภาพดินก็คือมีหญ้าขึ้นนะครับ มีความ ชุ่มชื้นนะมีอินทรีย์ในดินนะครับ อินทรีย์ในดินเนี่ยครับ แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือ การปรับปรุงดินนะครับ กรณีที่ดินมัน ไม่มีอินทรีย์วัตถุเลยนะครับ ถ้าเราขุดดินขึ้นมาเป็นดินเหนียวที่อยู่ลึกใต้ดิน มีทั้งกรวดด้วย ก็ใช้วิธีนี้นะครับ แต่ต่อไปเราก็จะไม่ให้ขึ้นแล้วนะครับ <coughs> เพราะว่า เราจะทำให้มัน สะอาดนะครับ สบายหูสบายตาแล้วก็ไว้ ตกปลานะครับ อาจจะทำบ่อตกปลา เหมือนที่ตั้งใจไว้นะครับ ว่าจะทำคาเฟ่นะครับในสวน อันนี้ก็กล้วยนะครับ ที่เราปลูกไว้กล้วยหอม มีไผ่กิมซุง มะกอกน้ำนะครับ นี่ก็ขึ้นแตกยอดแล้วครับ ลงได้แค่เดือนเดียว ก็เจอฝนมาตลอดเขาก็แตกยอดดีนะครับ อันนี้ก็กล้วยเราก็จะได้เก็บแล้วนะครับ อันนี้ก็ต้นลูกที่จะขึ้นมานะครับ มาแทน ก็เดี๋ยวจะได้ตัดนะครับ ก็เป็นการจัดการในสวนนะครับ เรา ใช้หลักการธรรมชาตินะครับ ในการที่จะ ดูแลบำรุงดิน นะครับ หมุนเวียนนะครับ อันนี้ก็จะปลูกหญ้าแฝกนะครับ เนี่ยนะครับหญ้าแฝกก็จะ ยึดหน้าดินไว้นะครับ ยึดหน้าดินไว้ ถ้าไม่มีหญ้าแฝกนี่ก็ น่าจะถึงกำแพงแล้วนะครับ เนี่ย ไม่กี่เมตรก็จะถึงกำแพงแล้วนะครับ มันจะกัดเซาะหน้าดินไปเรื่อยๆ ต้นกล้วยก็ โตขึ้นตามลำดับนะครับ อันนั้นก็ลงใหม่ ลงได้ ช่วงฝนตก พอดีนะครับ เราจะเลือกปลูกช่วงฝนตกเพราะว่าไม่ต้องรดน้ำ การปลูกต้นไม้ใหม่ต้องรดน้ำทุกวันติดต่อกันนะครับ อย่างน้อย1 สัปดาห์ นี้เราก็อาศัยช่วงพายุเข้า ก็กล้วยนี่นะครับ แตกยอดนะครับ ก็เป็นกล้วยหอมทองนะครับ ที่เรา แยกหน่อออกมานะครับ แยกหน่อขยายพันธุ์ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นกอง เนิน ของ ผักตบชวานะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวก็ใช้เวลา ก็ประมาณ 3 เดือนนะครับ ก็น่าจะย่อยสลายหมดนะครับ ย่อยสลายหมด อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับอากาศด้วยนะครับ อากาศร้อนฝนไหมนะครับ ถ้าร้อนนะแดดมันก็จะแห้งเร็วนะครับ แล้วก็มีฝนมาอีก มันก็จะช่วยในการย่อยสลายเร็วนะครับ ถ้ามันแห้งแล้วฝนมา เพิ่มมันก็จะช่วยในการย่อยสลายนะครับ ถ้าจะดีขึ้นก็เอาปุ๋ยมาใส่นะครับ ด้านบน เป็นแบบปุ๋ยหมักไม่ต้องกลับกองนะครับ สูตรแม่โจ้นะครับ ที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดเอาไว้นะครับ ซึ่ง ก็ใช้ได้ดีนะครับ สูตรนี้ อันนี้ผมก็แพลนไว้ว่าจะทำนะครับ ปุ๋ยหมัก ผักตบนะครับ ก็ จะ เอานู่นนะครับ จะขน มูลวัวนะครับ มาใส่ กองให้มันเยอะๆเลยนะครับ อาจจะกองตรงนี้เลยนะครับ เพื่อจะทำเป็นปุ๋ยหมัก เพราะว่า เนี่ยผักตบชวาเยอะเลยนะครับ ซึ่งถ้าเรา ทำเป็นปุ๋ยหมักได้ เราก็จะมีมูลค่า ดินที่เป็นปุ๋ยนะครับ ขายได้ด้วยนะครับ แล้วก็ใช้ในการปลูกผัก ช่วงฤดูฝนที่จะตามฤดูหนาวนะครับ หน้าหนาวที่จะตามมา อันนี้ก็เป็น หลักการง่ายๆนะครับ ในการที่เราจะจัดการดูแลในสวน อันนี้ต้นมะพร้าวนะครับ ก็โตขึ้นเรื่อยๆนะครับ เนี่ยอันนี้ก็ปุ๋ยหมักได้นะครับ พวก หญ้าหวานนะครับ หญ้าเนเปีย ซึ่งเรา ลำต้นเราไม่เอานะครับ มันเยอะนะครับ มันแก่แล้วไม่อยากบดนะครับ ก็อาจจะทำปุ๋ยหมักต่อนะครับ ตัวนี้ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ตรงด้านข้างสวนนะครับ ถ่ายให้ดูนะครับ ตรงคอกวัวแล้วมีสระนะครับ ก็จะมีบ้าน อันนี้ก็จะเป็น ที่เลี้ยงกบนะครับ แต่ว่า กำลังแพลนนะครับ ว่าเราจะทำแบบไหนนะครับ คาเฟ่แบบไหน โอเคนะครับท่านผู้ชมก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ เป็นกำลังใจให้สวนครูตั๊บนะครับ เดี๋ยวมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ อัปเดตนะครับ ภายในสวนนะครับสวนเกษตรผสมผสาน เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ